สวัสดีค่ะ สู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตโต แม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะ แม่หมอที่มีพลังงานบวก พลังงานแห่งด้านความรักอะไรต่างๆที่เป็นพลังงานในบวกบวกให้กับทุกคนนะคะนะคะ เอาละค่ะนะคะ ในร้ายมีดีในดีมีร้ายทุก random นะคะ ทุกคนค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตามใหม่และติดตามเก่า และอันไหนดีค่อยแชร์ให้เพื่อนนะคะ แล้วก็น้อมรับแต่สิ่งดีๆนะคะ ไม่ขอนะให้น้อมรับ แล้วผลที่คุณจะได้มาคือความสำเร็จตามเนื้องานของไพ่นะคะอ่ะหรือบางคนนะคะทุกคนจ๋าเราจะบอกไว้เลยว่าถ้ารู้สึกอึดอัดหรือว่าไม่พอใจในสิ่งที่แม่หมอพูด หรือเสียงกรี๊ดของแม่หมอนะคะ ซึ่งมันเป็นฟีลลิ่งอ่ะทุกคนนะคะ เราก็ อืมก็ปัดผ่านไม่ต้องมาคอมเมนต์ก็ได้เนาะนะคะ เอาเป็นว่าเรา ศีลเสมอแล้วเจอกัน แต่มันก็ไม่มีมารเขาเรียกว่าอะไรสักอย่างอ่ะไม่จำไม่ได้อะค่ะ โอเคนะคะ เราไม่ต้องไปใส่ใจนะ แม่หมอไม่โกรธนะคะ แต่ว่าเขายังมีพลังงานลบมาก ซึ่งใครแบบว่าแบบ มามาพูดแบบร้ายกับแม่หมอนี่แสดงว่าพลังงานเขาลบมากเลยนะคะทุกคน เอาละค่ะ วันนี้เราก็จะมาให้ไพ่ช่วยนะคะ พานำทางเราไป เราไม่รู้หรอกว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ แต่ว่าเราเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คนที่เข้ามาดู random ของแม่หมอศีลเสมอกันหรือมีคุณธรรมประจำใจนะคะ ให้ไพ่นำทางขออนุญาตครูบาอาจารย์ทุกท่านนะคะนะคะ ที่เข้ามานะคะ ทุกคนตั้งสมาธินะคะ โอเคค่ะ ก่อนอื่นแม่หมอขอนะคะสับไพ่ดูตัวตนของทุกคนก่อนนะนะคะ วันนี้อุ๊ยวันนี้ไพ่อยากส่งความสุขอะไร อยากบอกเรื่องราวอะไรให้กับคุณ บางคนยังยึดติดแบบโหเราอ่านแล้วแบบว่าเราเห็นคนที่ ทนทุกข์ทรมานแบบเกี่ยวกับความขาดแคลนเยอะมากเลยใช่ไหมทุกคนนะคะ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวฟังแม่หมอไปเรื่อยๆ บางคนขาดแคลนนะ แต่สุขภาพกายดี สุขภาพใจดี แม่หมอตั้งแต่ฟังแม่หมอนะ รู้สึกว่ามีสิ่งดีๆเข้ามาเลย หน้าตายิ้มแย้มเห็นไหมคะ เมื่อคุณได้เขาเรียกว่ากฎ manifest ค่ะ กฎแห่งแรงดึงดูด เมื่อเราพูดสิ่งไหนเราก็จะได้สิ่งนั้น เราบอกว่าเราสวยเราก็จะสวยไงค่ะ โอเคค่ะ นะคะ ว้าย การเงิน นะคะ แล้วก็ความรักนะคะ การงานนะคะ ประดุจดั่งราชา ราชาถือถ้วยนั่นเองนะคะ การงานของคุณกำลังจะดีขึ้นแบบก้าวกระโดด แล้วก็มีช่องทางให้คุณเลือกหลากหลาย ดูช่องทางคุณสิคะ ช่องทางในด้านงานคุณ แสงสว่างคุณกำลังจะเดินไปหาแม่กวางที่สวยสดงดงามนะคะ แม่กวางที่สวยสดงดงามนะคะ เราบอกแล้วยิ้มให้กับตัวเองกอดให้กับตัวเองทุกวันนะนะคะ อย่าท้อ ยิ่งคุณท้อนะคะ กฎแห่งแรงดึงดูดสิ่งสิ่งที่มันแบบว่าไม่ดีอ่ะมันยิ่งจะเข้ามาหานะคะ ให้คุณยิ้มตลอดเวลา ฉันรวย ฉันยินดีต้อนรับเงินทุกบาททุกสตางค์ที่เข้ามาหาฉัน ฉันยินดีอะไรก็ว่าไปนะคะ หรือว่าฟังเสียงแม่หมอแล้วยิ้มไปอย่างเงี้ย คุณก็ได้มีแรงแล้วนะคะ มีแรงแห่งกฎแรงดึงดูดแล้วนะ โอเคค่ะ มาดูนะคะ ตัวตนของทุกคนก่อนเลย วิหนึ่งดาบ หนึ่งดาบคืออะไรชัยชนะที่คุณก้าวผ่านมาได้แบบยอดเยี่ยม หนึ่งดาบคือชัยชนะที่คุณก้าวผ่านอุปสรรคนะคะ กิจการของคุณกว่าคุณจะได้เป็นเจ้าของกิจการ คุณก็ผ่านอะไรมาเยอะ กว่าบางคนจะก้าวขึ้นสู่แบบว่า กว่าจะประสบความสำเร็จได้นะคะ ก็ผ่านอะไรมานักต่อนักแล้วนั่นเองนะคะ อุปสรรคปัญหามีไว้ มีไว้แก้นะคะ มีไว้ให้เป็นโจทย์นะคะ แล้วเราคือคำตอบในการแก้ วิ ตอนนี้นะจ๊ะ คุณกำลังสิบถ้วย คุณกำลังจะได้รับความสุข อิ่มเอมใจ ความสุขแบบเหลือล้น คุณอยากได้บ้าน คุณอยากได้ที่ <coughs> ขอโทษค่ะ คุณอยากได้บ้าน คุณอยากได้ที่ อยากได้อะไรนะคะ คุณจะมีความสุขนี่คือสิบถ้วยนะคะ ความสุขที่คุณต้องโหยหา แฮงแมนนะคะ แฮงแมนบอกว่า ให้คุณหยุดนิ่งนะคะ การรอนะคะ คุณลองรอโอกาสบางสิ่งบางอย่างที่มันจะได้มา แฮงแมนคือการรอวิเคราะห์นะคะ ว่าทำไมเรายังไม่ได้รับสิ่งนั้น ทำไมเรายังไม่ได้รับสิ่งนี้ เมื่อคุณทุกข์ใจสิ่งต่างๆ สิ่งดีๆจะไม่มาหาคุณ แต่เมื่อไหร่ที่คุณสบายใจนะคะ เงินก็จะมาหาคุณนะคะ เราบอกแล้วว่าเวลาตอนเช้าอาบน้ำเงี้ยค่ะ ให้กอดตัวเองนะคะ แล้วก็บอกว่าตัวเองเป็นคนโชคดี ตัวเองได้รับเงินหมื่นบาทในวันนี้ แสนบาทในวันนี้พูดไปเลยค่ะนะคะ จัด ทุกคนนะคะนะคะ The Hierophant นะคะ โหไพ่ใหญ่ออกมา The Hierophant นะคะ คุณนะคะ ไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าให้คุณได้มีความสุข เป็นผู้มั่งคั่งร่ำรวย เป็นคู่ เป็นคู่อะไรคะ เป็นผู้มั่งคั่งร่ำรวยความอุดมสมบูรณ์ให้แบบเหนือคณานับนะคะ นี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วคุณก็รอสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะประทานมาให้คุณนั่นเองนะคะ แต่คุณต้องลงมือทำนะคะนะคะทำไปเลยไม่ต้องอายใครเขาไม่ได้ แล้วปาฏิหาริย์ก็จะเกิดขึ้น นะคะ คุณจะได้อะไรมาแบบง่ายๆแบบที่คุณเองก็ไม่คาดฝัน เฮ้ยทำไมมันได้มาง่ายแบบนี้ คุณจะแบบนี้เลยค่ะนะคะนะคะ แต่ต้องรอนะคะ The Hanged Man คือรอ รอนานไหมคะนะคะ รอนานไหมเราจะมาดูนะคะ สิ่งปาฏิหาริย์กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ทรัพย์ในดินสินในน้ำคุณดูดิค่ะ นี่คือปาฏิหาริย์จริงๆ คุณจะมีความสุขเหมือน คุณเห็นตอนคุณเด็กๆไหมคะ เล่นน้ำฝนน่ะ แบบนั้นเลยค่ะนะคะ นะคะ การรอนะคะ รอจังหวะโอกาส The Hanged Man บอกว่าจังหวะและโอกาสเท่านั้นที่จะช่วยคุณนะคะ แต่ช่วงรอโอกาสจังหวะคุณก็นะคะทำตัวให้เบิกบานนะคะ The นะคะ The Death มันได้จบลงแล้วค่ะ นับจากนี้มันได้จบลงแล้วนะจ๊ะทุกคนจ๋านะคะ The Death มาปิดนะคะ มันได้จบลงแล้ว สิ่งต่างๆที่คุณรอคอยมานานนะคะ จังหวะโอกาสที่คุณรอคอย มันได้จบลงแล้วเหมือนคุณตายแล้วเกิดใหม่ สิ่งดีสิ่งงามกำลังจะเกิดขึ้นกับตัวคุณ ความขาดแคลนก็มานะคะ ที่คุณเจอปัญหาเนี่ยนะคะ ความขาดแคลนนะคะ ปัญหาความขาดแคลนจะหายไปนะคะ ปัญหาความขาดแคลนจะหายไปจ้านะคะ ปัญหาความอุปสรรคของคุณก็คือ คุณทำอะไรก็ไม่ถนัด มีแต่ความขาดแคลนนี่คือนะคะ ความขาดแคลนนะคะ คุณจะหมดปัญหาเรื่องความขาดแคลน ขาดแคลนเงิน ขาดแคลนทุนทรัพย์ ขาดแคลนหลายๆสิ่งหลายอย่างนะคะ แล้วนี่คืออุปสรรคอันใหญ่หลวง เราเชื่อว่าหลายๆคนที่เข้ามาคอมเมนต์นะคะ เราอ่านทุกคอมเมนต์นะ ทุกคนจะมีความขาดแคลนนะคะ เยอะมากนะคะ แล้วก็ขอนะคะ ให้น้อมรับ ให้น้อมรับ ข้าพเจ้าน้อมรับ หรือยินดีรับนะคะ เงินจำนวน คุณอยากได้เท่าไหร่ คุณเป็นหนี้เท่าไหร่ คุณก็บอกระบุจำนวนไปเลยค่ะ ข้าพเจ้าน้อมรับ แลน เอ่อ ใน เอ่อ น้อมรับสิ่งดีๆในคลิปนี้ ขอให้การงานเปิดดวงเปิดชีวิตเปิด ให้ข้าพเจ้าได้รับเงินจำนวน หนึ่งหมื่น บาท ฉันเป็นคนโชคดีที่ได้รับเงินจำนวน หนึ่งหมื่น บาทในวันนี้ พูดไปเรื่อยๆค่ะ การฮีลใจตัวเองคุณเก่งมากนะคะ นะคะ The High Priestess นะคะ คือการนะคะ ดูใจตัวเองแล้วก็รักษาใจตัวเองให้ไม่อยู่ในคลื่นลบนะคะ พลังงานลบๆคือความเศร้าความเสียใจเนี่ยค่ะ มีแต่ความเศร้าความหนักหน่วงความเสียใจ แม้มันจะขึ้นนะคะ The Death ขึ้นมาก็ตามนะคะ แต่คุณก็ยังเศร้าอยู่ คุณต้องฮีลใจขึ้นมาแล้ว คุณจะได้ทุกสิ่งทุกอย่าง คุณต้องยิ้ม ถ้ารู้สึกเศร้านะคะ ก็ เราจะบอกเสมอว่าไปรับพลังงานไปห้างหรือไปอะไรอยู่สวนดอกไม้ หรืออะไรก็ได้หรือไปวัดอย่างเงี้ยค่ะ มันจะมีพลังงานบวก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 มากมาก ถ้าไปห้างใช่ไหมคะ ไปเดินแล้วมันมียักแอร์เย็นๆบรรยากาศเย็นๆไปดูผู้คนที่นะคะ แต่ละคนเขาก็ต้องทำมาหากินเขาก็ดิ้นรน เราแค่เดินไปห้างหรือว่าแค่นั่งรถไปห้างขับรถไปห้าง ไปดูไปตากแอร์เย็นๆเราก็มีความสุขได้รับพลังงานไปนั่งอยู่หน้าร้าน iPhone iPad เราก็เห็นอุ้ยมันคือของฉัน มันคือของฉันพูดอย่างเงี้ยทุกวันแล้วคุณก็จะได้นะจ๊ะ ต่อเลยจ้านะคะ การก้าวไปข้างหน้า คุณไม่ต้องกลัวนะคะ สิ่งที่คุณเป็นอยู่ มันกำลังจะเดินทางไปข้างหน้านะคะ คุณกำลังจะถูกปลดปล่อยจากนะคะ ความคิดมากความคิดเยอะ คุณแค่รอโอกาส เขาเรียกว่าช่วงจังหวะชีวิตของคุณนะคะ ผ่านร้อนผ่านหนาว อยู่ในหุบเขา ฝนตกเปียกปอนนะคะ ไม่มีเงินนะคะ คุณโชคดีแค่ไหนที่คุณได้เกิดในประเทศไทย ถ้าคุณท้อ คุณ มีข้าวกิน มีอะไรกินนะคะ มีเงินติดตัว ยี่สิบ บาทก็ถือว่ารวยแล้ว เพราะว่าความรวยมันมีไม่เหมือนกันนะคะ นะคะ วันนี้อยู่ในกระเป๋า บางคนเขาไม่มีนะ ต่อให้เขารวยขนาดไหน มีแค่บัตรเครดิตกับเดบิต แต่ในกระเป๋าตังค์ไม่มีสักบาท แสดงว่าเขาก็ไม่ได้รวยเท่าเรา ให้คิดแบบนี้นะคะ ทุกคนนะคะ ต่อเลยจ้านะจ๊ะ ต่อเลยค่ะนะคะ อ่ะ อันนี้นะคะ อัศวินถือไม้เท้า การเดินไปข้างหน้านะคะ คุณมีมิตรรักมิตรสนิทคอย support คุณอยู่นะคะ มีลูกน้องที่ดี มีเพื่อนร่วมงานที่ดี คอย support มีญาติที่ดีก็ได้นะคะ คอยดูแลคุณอยู่นะคะ ชัยชนะ และความหวังของคุณนี่คืออุปสรรคผ่านมา และมันกำลังผ่านไปนะคะทุกคนจ๋านะคะ ความขาดแคลนนะคะ ช่วงชะตานะคะ ของคุณกำลังจะก้าวไปสู่ความนะคะ ก้าวหน้างานของคุณจะได้รับการชื่นชมเป็นที่ประจักษ์ต่อสาธารณะเลยล่ะค่ะ ถ้าสมมุติว่าคุณทำงานบริษัท คุณจะคิดว่า อุ๊ย ทำไมฉันทำขนาดนี้ ทำไมไม่มีใครเห็น ไม่มีใครเห็นก็ช่าง นับจากนี้จะมีคนเห็นผลงานของคุณ ไม่มีใครเห็นแต่เจ้านายเห็นก็พอค่ะ นะคะโอเคค่ะ นี่คือการงานก็เจริญรุ่งเรืองนะคะ ที่คุณฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆมานะคะ คุณอย่าคิดว่าคุณไม่มีใคร อย่างน้อยคุณก็มีแม่หมอที่เป็นหนึ่งกำลังใจ ถ้าคุณคิดว่าคุณเหลือคนเดียว ให้คุณคิดว่ายังมีแม่หมอหัวโตคนนี้คอยเป็นกำลังใจนะคะ เป็นเนื้อนาบุญให้กับคุณนะคะ และและ และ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 คุณจะได้ทรัพย์ก้อนโตคุณนี่คือเก้าเหรียญจ้ะเก้าเหรียญนะคะทรัพย์ก้อนโตที่ คุณไปร้องขอกับนะคะคุณร้องขอหรือคุณร้องขอกับตัวเองนั่นแหละค่ะถ้าคุณนะคะไม่ได้ร้องขอกับใครคุณร้องขอกับตัวเองตอนเช้าฉันเป็นคนโชคดีฉันได้รับเงินก้อนโต ห้าหมื่น บาทภายในวันนี้พูดไปเรื่อยๆนะคะตอนกลางคืนก็พูดก่อนนอนอย่าไปเสพอะไรเยอะนะคะพูดก่อนนอนแล้วก็เอาเงินอ่ะไว้ ตามที่เราบอกแหละนอนทับเงินไปเลยตื่นขึ้นมาตอนเช้าอุ๊ย ฉันได้เงินแล้วอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบโกหกตัวเองเขาเรียกว่าโกหกขาวอย่างเงี้ยค่ะนี่คือทรัพย์ก้อนโตกำลังเดินทางมาหาคุณคุณจะได้ทรัพย์ก้อนโตงานก็ประสบความสำเร็จเป็นที่ยอมรับเงินก็มาเงินนี้เป็นเงินก้อนโตที่มาได้จากการทำงานการการทำงานอาจจะเป็นแบบโบนัสอะค่ะนะคะเป็นโบนัสก็ได้หรือว่าขายบ้านขายที่ดินขายรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะจะเป็นทรัพย์ก้อนโตประมาณนี้แต่ได้เป็นค่าในหน้าก็ได้นะคะเก้าเหรียญนะคะคือทรัพย์ก้อนโตนะคะ The Star ชีวิตใหม่ของคุณได้เริ่มขึ้นแล้วนับแต่บัดนี้จ้าสิ่งที่คุณปรารถนาสิ่งที่คุณรอคอยสิ่งที่คุณร้องขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์คุณอยากมีความสุขคุณอยากให้ทุกคนเห็นว่าคุณนี่แหละคือที่หนึ่งเดียวของ หมู่บ้านคุณนี่แหละคือนะคะบางคนออกมาจากที่ทำงานแล้วนะคะแล้วก็ยังไม่ประสบความสำเร็จนะคะใช้เงินโบนัสหรือเงินอะไรหมดแล้วนะคะแต่ยังไม่ประสบความสำเร็จแต่คุณฮีลใจตัวเองได้เมื่อคุณฮีลใจตัวเองได้งานก็พรั่งพรูเข้ามาฮีลใจมีความสุขในทุกๆวันนั่นเองนะคะแล้วสิ่งต่างๆดีๆแล้วคุณจะได้รับเงินก้อนโตจริงๆเราไม่รู้ว่ามาจากไหนแต่มันได้แน่ๆเราเชื่อว่ามีคอมเมนต์หลายคอมเมนต์ช่วงเนี้ยแบบแม่หมอก็ฟังแม่หมอนะอยู่ดีๆคิดว่าจะได้เหรอลูกหนี้โอนมาให้เฉยเลยอย่างเงี้ยค่ะนี่ก็คือทรัพย์ก้อนโตที่มันคือแบบว่าเราคิดว่ามันจะไม่ได้แล้วแต่มันได้อะค่ะทุกคนแล้วบางคนนะคะได้โปรเจกต์งานใหญ่ๆแบบเป็นเงินโปรเจกต์เงินเป็นพันล้านนะคะบางคนมาเม้นเราก็เฮ้ยอะไรก็เลยยินดีกับเขาแบบว้าวๆเลยอะไรเงี้ยบางทีแบบว่าคือเขาเรียกว่า มันจริตมันตรงแบบว่าบางคนก็ไม่เชื่อพอเห็นกับตาอย่างเงี้ยค่ะนี่แหละค่ะเราเรียกเลยบอกว่าน้อมรับไปเรื่อยๆน้อมรับด้วยใจบริสุทธิ์เวลาน้อมรับก็ยิ้ม หัวเราะไปว่าฉันคือเจ้าของมองในส่วนที่ดีนะคะแล้วคุณจะได้ตามนั้นนะคะ วิ ความสุขการงานนะคะ การงานของคุณขยายมีมีนี่คือชัยชนะคุณได้รับการยอมรับหกไม้เท้าแล้วก็แปดไม้เท้าการงานคุณจะมีความสุขในงานที่คุณทำมากเพราะอะไรถึงมีความสุขเพราะงานของคุณเป็นที่ยอมรับเป็นที่ประจักษ์ใครก็ชื่นชมคุณจะเอ่อเขาเรียกว่า คุณจะได้ใช้ชีวิตชีวิตแบบอิสระมากยิ่งขึ้นนะคะในเรื่องการงานจะไม่เหน็ดจะไม่เหนื่อยจะไม่ล้าแล้วนะคะ เห็นไหมคุณแบบขอกับตัวเองก็ได้นะคะทำ manifest ขอกับตัวเองนะคะแบบว่า ฉันมีความสุขจังเลยวันนี้ฉันจะได้รับเงินอีกแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ งานใหม่ๆสิ่งใหม่ๆเห็นไหมสิ่งใหม่ๆกำลังก่อตัวขึ้นอุปสรรคปัญหาหมดไปเรียบร้อยแล้วจ้า ตุ้ย แป๊บนึงนะคะ อุปสรรค นี่มันต้องเคาะสามจ้านะคะตึงตึงตึง เห็นไหมคะแม่หมออ่านไพ่แม่หมอก็อารมณ์ดีก็พอเราอารมณ์ดีใช่ไหมคะเราก็ถ่ายทอดออกมาแบบ แบบดีๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ภาวนาว่าถ้าคนเป็นเจ้าของคลิปมาเจอนะคะขอให้เขาได้รับการกดปลดปล่อยใครที่ทุกข์อยู่ก็ขอให้เราได้รับการปลดปล่อยอย่างเงี้ยค่ะแต่อุปสรรคปัญหาของคุณได้หมดลงแล้วนะคะความขาดแคลนได้หมดลงแล้วเพราะคุณฮีลใจตัวเองได้คุณเข้ามาดูแม่หมอนะคะหรือคลิปไหนๆมันทำให้คุณยิ้มได้ตลอดคุณเข้าไปดูบ่อยๆนั่นแหละค่ะมันยิ่งมีพลังงานดึงดูดแรงกล้ามากเลยค่ะทุกคนนะคะเราบอกให้ได้เลยนะคะ วิ โอกาสโอ้โหคุณสุดยอดนี่คือนี่คือออกมาแล้วนะครั้งหนึ่งนะคะตอนเปิดหน้าไพ่คุณจะประสบความสำเร็จคุณจะมีโอกาสนะคะโอกาสทางด้านการงานโอกาสใหม่ๆทางด้านการงานที่คุณเองก็ไม่คาดฝันที่คุณเองก็ไม่คิดว่าคุณจะมีโอกาสได้ทำงานชิ้นนี้นะคะสามเหรียญเป็นโอกาสใหม่ๆเส้นทางใหม่ๆที่คุณไม่เคยทำมาก่อนเส้นทางที่คุณได้ลองคุณจะได้ลองและเป็นเส้นทางที่ได้เจอหุ้นส่วนที่ดีๆ เป็นร้อยเท่าพันเท่าเลยค่ะนะคะการงานดีเลิศอุปสรรคไม่มีแล้วจ้า นะคะอุ้ยพลังงานดีมากเลยทุกคนค่ำคืนนี้ โอ้โห จาติก ก็มันสมควรแล้วที่คุณจะได้รับไพ่มาบอกมาแบบนี้นะคะก็มันสมควรแล้วที่คุณจะได้รับคุณทำอะไรคุณจะได้อย่างนั้นคุณทำดีก็ได้ดีทำชั่วก็ได้ชั่วนะคะคุณจะได้รับความยุติธรรมนะคะจากทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะทุกคนนี่คือเขาบอกมานะคะ หนึ่งเด็กถือเหรียญและคุณจะมองเห็นช่องทางการหาเงินเพิ่มเรื่อยๆเพิ่มเรื่อยๆนี่คือนะคะเด็กถือเหรียญคุณจะเห็นช่องทางนะคะทางด้านการเงินมากขึ้นเรื่อยๆคุณจะหาเงินเก่งคุณเป็นคนคลั่งเงินนะคะคลั่งรักเงินนะคะฉันเป็นคนคลั่งรักเงินพูดกับตัวเองแบบนี้นะคะถ้าอยากให้ฉันคลั่งเงินยิ่งคุณเห็นเงินอยู่ในตู้เย็นยิ่งคุณเห็นเงินไปเดินไปตรงไหนก็เห็นแต่เงินเดินไปตรงไหนก็เห็นแต่เงินนั่นแหละค่ะคุณยิ่งจะรวยคุณยิ่งจะรวยจะรวยนะคะแบบนี้เลยนะคะทุกคนช่องทางการหาเงินคุณจะมองเห็นแบบเยอะมากขึ้นน่ะต่อไปนี้มีแต่คำว่าเศรษฐีจ้า เศรษฐีหน้าใหม่จ้า นะคะ การงานนะคะการงานก็จะเข้ามานะคะการงานถึงแม้ว่าการงานเข้ามามันจะมาหนักเข้ามานะคะในบางช่วงคุณก็ไม่กลัวค่ะถึงแม้ว่าคุณจะโดนปิดตาก็ตามแต่คุณก็เดินได้สบาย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 เลยจ้า นะคะคุณไม่กลัวอะไรแล้วเพราะที่ผ่านมาคุณเจอมาหนักแล้วนะคะสิ่งดีๆกำลังลีนราชินีถือเหรียญนะคะ คุณเป็นคนโหสุดยอดอุปสรรคปัญหาหมดแล้วจ้ะหมดเลยหมดเลยจบแล้วไม่มีอุปสรรคปัญหาเลยนะคะนับจากนี้คุณได้ชีวิตใหม่และเป็นชีวิตที่มั่งคั่งร่ำรวยนะคะเป็นราชินีถือเหรียญอะทุกคนคิดว่ารวยไหมคะนะคะราชินีผู้ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไม่ว่าคนที่เข้ามานี้เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะหาเงินเก่งหาทำงานแป๊บเดียวได้เงินเป็นกอบเป็นกำทำงานเหมือนเด็กๆแต่ได้เงินแบบพระราชินีแบบนี้ค่ะนะคะทุกคน ความรู้เพราะคุณเป็นกฎแรงดึงดูด The Magician นะคะเขาเรียกว่ากฎแรงดึงดูดคุณเก่งมากเลยนะคะคุณสามารถ manifest อะไรก็ได้นะคะคุณสามารถเล่นแร่แปรธาตุฉันอยากได้เงินไม่ไม่อยากได้ฉันได้รับเงินก้อนโตฉันเป็นคนโชคดีวันนี้ฉันได้รับเงิน ห้าหมื่น บาทนะคะเข้าในบัญชีของฉันวันนี้ฉันได้รับเงิน หกหมื่น พูดอย่างเงี้ยทุกวันทุกวันตอนคุณตอนคุณอาบน้ำไม่ว่าเป็นช่วงเวลาไหนนะคะปล่อยตัวเองให้อยู่ให้น้ำไหลซึมน้ำมันจะเย็นแล้วมันจะซึมซับสมองคุณจะปลอดโปร่งยิ่งเป็นช่วงเช้ายิ่งดีนะคะทุกคนนี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับทั้งเงินทองเงินทองการงานนะคะเฟื่องฟูมันเหมาะสมแล้วโอกาสคุณมาถึงแล้ว เรารู้แล้วค่ะที่บางคนอะที่คุณแบบ ต้องเผชิญอะไรปัญหาละหกละเหินอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ไม่ได้อวยนะคะ ไม่ได้อวยตัวเองนะ เพราะว่าคุณยังไม่เจอคนที่จะมานำทางให้คุณมาเจอนะคะ นำทางให้คุณว่าแสงสว่างมันเป็นยังไงนะคะ การที่ไม่ทุกข์หลุดพ้นปลดล็อกตัวเองออกจากทุกข์ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ การเงิน นะคะ ไม่ว่าจะเรื่องไหนคุณก็สามารถ balance รายรับรายจ่ายได้การเงินเข้ามานะคะ เป็นกอบเป็นกำ มีการ balance รายรับรายจ่าย Temperance และมันมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาชีวิตของคุณ จากหน้ามือเป็นหลังมือจากหลังมือพลิกชีวิตเลยนะคะทุกคนนะคะ นะคะ เพราะว่าคุณยังไม่เจอแม่หมอมั้งบางทีนะคะ คุณรอเป็นสิบปี เพราะว่ากว่าแม่หมอจะมาตัดสินใจดู เอ่อถอดไพ่ทาโร่แม่หมอก็ใช้เวลาปีหนึ่งนะคะ คือไม่ยอมรับเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน แต่สุดท้ายก็ต้องมานะคะ เพราะว่าแม่หมอ บอกตัวเองว่าเออถ้ามาทางด้านนี้ก็จะมาช่วยปลดล็อก แบบว่าให้คนอื่นมีพลังงานบวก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  เมื่อเขาได้ตื่นรู้แล้ว เดี๋ยวจะสอนวิชาความรู้ให้กับคนอื่นต่อไป วิชาไม่ว่าจะเป็น ซ่อมคอมนะคะ ซ่อมคอมมีวิชาชีพติดตัว หรือว่าทำกราฟิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ หรือว่าทำบัญชีนะคะ ด้วยโปรแกรมต่างๆนะคะ เป็นแบบ ผู้ช่วยวิทยากรอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ โอเคค่ะนะคะ รางวัล รางวัลอะไรจ๊ะ แล้วคุณจะได้รางวัลนะคะ โชคลาภแน่ค่ะนะคะ เจ็ดถ้วย นี่คือไดโนเสาร์นะคะ เขาเรียกว่ามาให้ Temperance คุณจะมีรางวัลมีโชคลาภเข้ามาอย่างเหลือล้น รางวัลความรักค่ะนะคะ หกถ้วยจ้านะคะ หกถ้วยคือสิ่งใหม่ๆ คุณนี่แหละจะเป็นคนก่อเกิดสิ่งใหม่ๆด้วยตัวคุณเองนะคะ คุณนะคะ เหมือน สิบสี่ อีกครั้งแน่นอนค่ะ รักใหม่ๆนะคะ บางคนลูกหนี้จะนำหนี้มาใช้ ได้ทรัพย์ก้อนโตจริงๆ บางคนนะคะ จะได้ไปทำสถานที่เก่าๆ สถานที่ทำให้คุณมีความสุข มันจะเป็นที่ที่ฮีลใจคุณ และทุกอย่างมันได้เปลี่ยนไปแล้ว มีแต่ความว่าโชคดี โชคดี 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 ไม่มีไพ่ร้าย ไพ่ร้ายออกมาเป็นอุปสรรคปัญหาตั้งแต่ตอนแรกแล้ว และอุปสรรคปัญหาได้จบลงแล้วนะจ๊ะ นี่คืออุปสรรคปัญหาของคุณ บางคนไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วยังไม่ได้นะคะ แต่ว่า ไพ่ร้ายไม่มีมีแค่นี้ค่ะ มีแค่สี่ใบคือความขาดแคลน Hanged Man แล้วก็ The Death The Death คือจบแล้วนะคะ The Death คือจบแล้วนะคะ ความขาดแคลน แล้วก็ Hanged Man แล้วก็รอจังหวะโอกาสดีๆ แค่นั้นเอง นอกนั้นโคตรดีเลย โคตรคือโคตรดีเลยทุกคน ความสุขความสมหวังนะคะ ไพ่พระสังฆราชออกมานะคะ สิ่งดีงามกำลังจะบังเกิดขึ้นกับคุณ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็ตามนะคะ มันจะเกิดขึ้นกับคุณราวปาฏิหาริย์เลย คุณดูสิคะนะคะ คุณอยากได้เงิน คุณก็ปรารถนาได้เงิน คุณก็จะได้เงิน ได้เงินก้อนโตนะคะ งานของคุณก็จะประสบความสำเร็จนะคะ มีกิจการใหม่ๆ คุณสามารถแตกขยายสาขางานใหม่ๆ มีลูกน้องที่ดีนะคะ บางคน นะคะ มีลูกน้องที่ดี เพราะคุณเป็นคน อยู่กับตัวเองเป็นแล้วก็ตื่นรู้แล้วนะคะ ตื่นรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง ฮีลใจตัวเองได้ การงานคุณดูดิ งานของคุณนะคะ ขยายสาขาไปถึงต่างประเทศเลยหรือเปล่าเนี่ย จนมีหุ้นส่วนเข้ามา หุ้นส่วนแบบว่าอยากแบบว่าอยากมาทำงานกับคุณ งานนี้เลิศเลย เราบอกเลยว่างานของคุณ เป็นเป็นไพ่ที่งานเปล่งประกายมาก งานที่คุณทำอยู่นี่แหละค่ะ และงานใหม่ที่คุณกำลังจับนะคะ เลิศเลิศเลยนะคะ เลิศเลอประเสริฐศรีเลยนะคะ ดูดิคะนะคะ เนี่ยงานโอกาสใหม่ๆมาให้คุณได้จับสิ่งที่ไม่เคยลองก็ได้ลอง การเงินนะคะ เข้ามา ขออนุญาตนะคะ การเงิน แล้วความรักก็เข้ามานี่เงินนะคะ นี่ราชินีนะคะ เงินก้อนโต เงินก้อนโตเลยจ้า จากความรู้ความสามารถของคุณเองนั่นเองนะคะ The Magician คุณได้รับความยุติธรรม The Star Temperance นะคะ แล้วก็ความรักนะคะ ความรักหรือว่าคุณอาจจะได้กลับไปทำงานสิ่งเก่าๆที่คุณนะคะ เคยชอบก็ได้นะคะ หรือว่าที่ทำงานเก่าๆ เรียกตัวคุณไปแต่ให้เงินคุณก้อนโตแบบนี้ไปมาซื้อตัวคุณก็ได้แบบนี้ หรือว่าได้จากลูกหนี้บางคนนะคะนะคะ อาจบางคนหวังจะถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งก็บอกว่าฉันเป็นคนโชคดี ฉันถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งจำนวนเงิน สิบหก ล้านบาท ฉันคือผู้โชคดี แล้วก็มองจ้องไปที่ในตาตัวเองในกระจกตอนเช้า แล้วก็มองระลึกให้เห็นว่าเงิน สิบหก ล้านมันเป็นยังไงนะคะ นึกให้ออกว่าเงิน สิบหก ล้านมันเป็นยังไง คุณเคยจับเงิน สิบหก ล้านไหม ถ้าคุณไม่เคยจับเงิน สิบหก ล้านนะคะ ใช่ไหม สิบหก ล้านใช่ไหมคะ หรือเท่าไหร่คะ รางวัลที่หนึ่งได้กี่ล้านคะ นั่นแหละค่ะนะคะ นั่นแหละ ถ้าคุณไม่เคยจับเงิน สิบหก ล้าน คุณก็นะคะ เอาเงินแบงค์พันมาหอมนะคะ ให้ให้รู้ว่าเงิน สิบหก ล้านมีแต่แบงค์พันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณก็หอมทุกวันทุกวันทุกวันนะคะ เป็นแบงค์ใหม่นะคะ คุณก็จะได้ทั้งรูปรสกลิ่นเสียงนะคะ เพราะว่าจักรวาลก็คือตัวคุณเองนั่นเองนะคะ ฉันได้เงิน สิบหก ล้านจากรางวัลที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับนะคะ เงินก้อนโตทรัพย์สินก้อนโตจริงๆ การงานอู้ฟู่ การเงินมั่งคั่งเลยจ้ะ อันนี้งานล้วนๆ งานดีนะคะ ธุรกิจเด่น ธุรกิจเด่น ธุรกิจขยายสาขาเฟื่องฟูมีลูกน้อง เพราะว่ามันได้เปลี่ยนแปลงไปแล้วนะคะ Temperance การโยกย้ายเปลี่ยนแปลงบางคนไปปรับตำแหน่งนะคะ หรือว่าไปซื้ออีกสาขาหนึ่งมาก็ได้นะคะ ถ้าเป็นเจ้าของกิจการ เพราะคุณมีทักษะตอนนี้คุณได้เรียนรู้คุณได้แตกฉานทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว นี่คือไพ่โคตรดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ ไม่รู้จะพูดยังไง มันดีจริงนะคะ มันดีจริงนะคะ นี่คือราชินีถือเหรียญ โอเคค่ะนะคะ แม่หมอก็ไปแล้วนะคะ วันนี้ก็ขอทุกคนนอนหลับฝันดีเดี๋ยวแม่หมอจะ ไม่รู้ว่าจะตั้งหัวข้อว่าอะไร เดี๋ยวแม่หมอขอนึกก่อนนะคะนะคะ น่าจะเป็นนะคะ สิ่งที่คุณจะได้รับ นึกก่อนว่าจะตั้งอะไรนะคะ เพราะมันเป็นไพ่ดีซะเหลือเกินนะคะ บ๊ายบาย สวัสดี